ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ พระแม่กวนอิม เอ้ยไม่ใช่พระแม่กวนอิมนี่ ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เหรอ
หน้าตา
ไม่ใช่
หน้าตาเหมือนพระเยซู ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ถึงข้างบนเผาเลยหนอ <laughs> แล้วถึงถึงตรงนั้นยืนพักก่อน อย่าเพิ่งขึ้น ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ <laughs> พอถึงข้างบนเผาเลยหนอ
ทีแรกวิดีโอมันถ่ายถึงแค่ป้ายนั้น ว่าขึ้นล็อกการ์ดแต่มันไม่พาให้ดูว่าขึ้นแบบนี้
ไปยืนพิงนู่น เดี๋ยวก็กลิ้งลงมา หายใจให้ทั่วท้องก่อนแล้วค่อยไป
โยขึ้นแล้วเหรอ
หุย ทางนี้มีแมวหนึ่งตัว สวัสดีแมวไต้หวัน สวัสดีแมวไต้หวันพูดภาษาไทยได้ไหม นี่ส่องใหญ่เลยโอขาเป็นแผลนะนั่นน่ะ เธอมีเป็นแผลใช่ไหม มีใครรักษาป่ะ โอ้ยร้อน เป็นทริปที่เหนื่อยมาก แต่สนุก มาละ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ อุ้ยเขาห่อเขาห่อฝรั่งด้วยนั่นน่ะ นี่ บนภูเขาก็มีฝรั่งให้ห่อด้วยนั่นน่ะ นั่นน่ะ ฝรั่ง เขาห่อฝรั่ง ไอ้นี่ชมพู่เหรอ ต้นชมพู่ ชมพู่ ซ้ายย่างหนอ เจอต้นไม้แบบของเราแล้ว ปีบทองนะเนี่ย อันนี้คือปีบทอง ใครมีไอเดีย ใครมี ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ต้นไผ่โอ้ยเขาขึ้น เขาขึ้นลำตรงดีจังเลย ต้นไผ่ อ่า